เฮ้ยอะไรปิวเฮ้ย
อะไร
แผ่นพลาสติกกล้องปิวเหรอ
ใช่ปิวไปแล้ว
โอ้ร้องพี่อ้ำว้าวอย่าตกใจ ตกใจ
ทะเล วันนี้วันหยุด วันนี้เราจะไปเที่ยวนครปฐมกัน วันนี้เราจะไปมอเตอร์ไซค์กันนะคะ ระยะทางจากดาวคะนองไปนครปฐมค่ะ
ไปนะ
ไปเลย
เฮ้ยเดี๋ยวลืมเสื้อกันฝนเดี๋ยวฝนตก
อ้าว เดี๋ยวฝนตกนะคะแป๊ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะแวะที่ไหนได้บ้าง ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายสองแล้วนะคะ บ่ายสองแล้ว ออกเดินทางกันเลย เราก็มาถึงที่แรกที่เราจะแวะกันแล้วนะ วัดไร่ขิงค่ะ ใกล้จะถึงทางเข้าแล้ว นี่วัดไร่ขิง ไม่เห็น <laughs> นี่นะคะทางเข้าวัดไร่ขิงนะคะ
เฮ้ยอะไรปิวเฮ้ย
อะไร อะไร
แผ่นพลาสติกกล้องปิวเหรอ
ใช่ปิวไปแล้ว
ไม่หยุดอ่ะ
แล้วก็มีเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะคะ body กล้องหลุดอ่ะ body ตรงที่ติดตัวกล้องหลุดนะคะ
มันใช่ปะไม่ใช่
ไม่ใช่เฮ้ยเหมือนจะใช่เฮ้ยเหมือนจะใช่ไปดูดิ ใช่ไหมไหนไหนไหนชูหน่อยเจอแล้ว นี่วัดไร่ขิงนะ แล้วเราก็มาถึงวัดไร่ขิงแล้วนะคะ เดี๋ยวก็ต้องจะเดินเข้าไปไหว้พระก่อน ไปกัน
이해하고 싶어 틈에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어 이어폰을 꼈어 보면서 나 봤던 우주 비행하고 싶어 멀미약을 삼켜 나는 내면의 건지 패딩 입은 애 같지 아무 패딩이랑 똑같지 넌 그럼 어차피 난 열심히 개 바빠 우린 충분히 바빠 근데 가끔 구름이 별에 있는 사 들의 노래를
ค่ะ ตอนนี้เราก็ทำการไหว้พระขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ไหนนะ
ไม่รู้เจอที่ไหนก็แวะ
เจอที่ไหนก็แวะค่ะ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มีกำหนดการ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ไหน มาดูกันอีกทีนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะถึงร้านมะพร้าวร้านประจำของเราแล้วนะคะ เป็นมะพร้าวเผาแล้วก็มะพร้าวสดแช่เย็นนะคะ อร่อยมาก แต่วันนี้เรามามอไซค์เราคงจะแบบเหมากลับไปได้ไม่เยอะนะคะ ดูว่าเราจะ ขนได้กี่ลูก ถึงแล้วนะคะร้านนี้เอง นี่ เอาเผาแช่เย็นค่ะ เผาแช่เย็น3ลูก แล้วก็ไม่แช่3ลูก เจาะ3ลูก ค่ะ หมดเลย แล้วก็กลับบ้าน3ลูก
ไงบ้าง หวานเนาะ เย็นด้วย
ไปค่ะเดินทางต่อนะคะทีนี้ที่เราไปเราจะไปบ้านปู่กันเลยนะคะ ที่นครชัยศรี
ไปไหนนะ
ไม่ใช่ที่ไหน
กำแพงแสน
<laughs> ไม่ใช่นะคะจำผิดที่ค่ะ เดี๋ยวเราจะไม่แวะไหนแล้วนะคะ เราจะตรงดิ่งไปที่กำแพงแสนค่ะบ้านปู่
อ้าว ไม่แวะแล้วเหรอ
ไม่แวะแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมืดก่อนอ๋อลืมไปค่ะ เราต้องไปองค์พระปฐมเจดีย์ก่อนใช่ไหม
ได้
ค่ะที่ต่อไปนะคะตัดคัดไปค่ะเราซื้อมะพร้าวเสร็จแล้วนะคะ ใส่ถุงมาด้วยนี่กินตามทาง ที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะ องค์พระปฐมเจดีย์ไปเจอกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงองค์พระปฐมเจดีย์นะคะ ของเราก็เป็นองค์พระปฐมนะคะ คนไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะว่ามาก็เย็นๆแล้ว
ใกล้ปิด
ใกล้จะปิดแล้ว
알고 싶어 틈에 끼고 싶고 이런 시간들이 모여 피어나나 싶어 이어폰을 꼈어 꿈에서 나 봤던 우주 비행하고 싶어 멀미약을 삼켜 나는 내면의 건지 패딩 입은 애 같지 아무 패딩이랑 똑같지 넌 그럼 어차피 난 열심히 개 바빠 우린 충분히 바빠 근데 가끔 구름이 별에 있는 사람들의 노래를 남들이 좋아해서 난 고개를 들어서 외계어 공부는 힘들어요. 기도해. 가끔 좋은 구름 속을 헤엄치다 보면은 번역기가 필요한 글로 쓴 가사들 번역기를 숨겨 난 이해하는 척을 눈을 감고 flexing하면서 취한 척을 해. 좀 어색하게
ค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงกำแพงแสนกันแล้วนะคะ จะถึงทางเข้าบ้านปู่แล้วนะคะ ทางเข้าบ้านปู่เป็นแบบนี้ค่ะ เราต้องผ่านสุสานเข้าไปนะคะ เข้าบ้านสวนนะคะ ขอโทษที่มารบกวนนะคะ
이런 시간들이 모여 피어나나 싶어. 이어폰을 꼈어. 꿈에서 나 봤던 우주 비행하고 싶어. 멀미약을 삼켜. 우린 구름 위였어. 해가 손했고 달이 손했어. 하늘은
สวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถึงแล้วนะคะ นี่ตัวเล็กตัวน้อย
เอาปูไปไหนมาเนี่ย ไหนมาดูเลยว่ามีทะเลหมอกด้วยเนี่ย
ไม่ใช่หมอก
ไม่ใช่เหรอเนี่ย
ไม่ใช่เขาเผา แล้วเขาเผาอะไรไม่ให้ยุงมันกัดวัว
<laughs> อ๋อเอาไม่ใช่ทะเลหมอกเหรอ
ใช่
นี่ปู่กำลังจะไปตัด
ฮะจริงเหรอ
กล้วยให้นะคะ
ที่ไหน
All the people do 똑같은 건 싫어. 맑게 또 다른 시도를 하고 있어 all day. Something's gonna change. 그냥 흐름을 기린 손 잡아줄게. 구름 위로 올라. 너는 본 것은 나도 몰라. 처음 보는 광경이야 도대체 뭐라. 먹을 끼고 날아 색안경 말고 자식아. 그럼 모두 제자리에 있을 거야.
ค่ะ ตอนนี้ปู่ได้เดินเข้าไปข้างในแล้วนะคะ หายเข้าไปแล้วค่ะ แต่ว่าทีนี้เราไม่กล้าตามเข้าไปเพราะเรากลัวตกนะคะ <laughs> หายเข้าไปในนู้นนะคะ เรากลัวตกเพราะว่าต้องข้ามคลองไปนะคะ เราก็เลยรอข้างนอกกัน
เราไม่ทำชิวเลย
ไม่ เราข้ามได้แค่คลองแรกกับคลองที่สองนะคะ เมื่อกี้แต่ว่า มันต้องข้ามไปอีก
อาหาร
ฮะ
ไม่มีนี่ช่วยผมข้ามไปเลย
เอาแล้วปู่ไปไง
ก็ตัวก็ข้ามไปเลยข้ามเนี่ย
ข้ามงั้นเลย
ข้ามน้ำไปเลย
โอ้โห
อากาศบรรยากาศยามเย็น ที่สวน
เออใช่เมื่อกี้ท้องฟ้าตรงนู้นสวยด้วยไม่ได้ถ่ายแหละ
จะข้ามกลับแล้วนะคะ เพราะว่าตรงนี้
เราไปถ่ายรูปตรงที่สุสานไหม
no
<laughs>
ข้ามกลับแล้วนะคะ ต้องใช้การทรงตัวที่แบบว่า นะ <laughs> เหมือนตอนเข้าค่ายลูกเสือเลยว่ะ ช่วยเร็ว ช่วยเร็ว
ยกได้ไงวะ